แรดว่าพอพูดเรื่องพร้อมไม่พร้อมมีลูกนึกถึงนี้เลย บ่วงมีความเห็นอย่างไร เอช ที ที พีเอส
เฮ้ย
โคลอน สแลช สแลช
โอ้โห
ยูทูบ ดอท บี อีสแลช
เรื่องอะไรเนี่ย
นีออสทีวีหนึ่งพีแอลเอสซี
อันนี้แรดตัวจริงหรือเปล่า
เด็กผู้หญิง
อันนี้อะไรครับเนี่ย เก็บเงินในกระทงพัดตกน้ำแม่เลี้ยงตบหน้า โอ้โห เดี๋ยวนะ
สี่ห้าขวบนะก็ลงไปเก็บตังค์ในกระทง
อ๋อ
อ๋อ
แล้วอีท่าไหนไม่รู้ตกน้ำ
เอ้า
เอา
ตกน้ำครับคุณผู้ชมฮะเด็กก็ตกใจ
ว่ายน้ำเป็นปะเนี่ย เออ
ตกใจเพราะตกน้ำพลเมืองดีมาช่วยขึ้นมาได้ปั๊บแม่มาแล้วแม่แม่ดิ่งมาเลยอะไรจะเกิดขึ้น
มาปลอบแล้ว
ไม่แล้ว เดี๋ยวนะ แล้วผู้ชายสองคนนี้เขาปล่อยให้เด็กลงไปได้ยังไงหรือว่าเด็กลงไปเองแล้วผู้ชายเขามาเห็น คือมันไม่มี context ก่อนหน้านี้ผมผมเดาว่าเด็กน่าจะลงไปเองแล้วผู้ชายสองคนนี้มาเห็นก็เลยแบบพยายามจะไปห้ามอะไรอย่างนี้เหรอ
แล้วขึ้นเลย มา
อันนี้คือผู้ชายเป็นพี่เหรอ แล้วตะกี้นี้เสียงเสียงแม่เด็กตะโกนบอกว่าบอกให้ดูน้องอย่าเอาน้องลงไปอะไรอย่างเงี้ยนะ
เมื่อกี้เห็นมาแล้วนึกว่าเอาลูกกลับไปแล้วเราก็เลยเรียกไปเมื่อกี้เนี่ยแล้วทำไมไม่ขึ้น เด็กมันที่กลัวที่มันตกน้ำตกใจไม่ผู้ใหญ่ด่ากูกี่รอบ
หาปลา
เอออย่าตีลูกอย่าตีลูก กลับไปไม่เป็นไรไม่เป็นไรตกใจ
โอ้
โอ้โหเมื่อกี้เธอได้ยินเสียงเด็กกี่ขวบเธอว่า
เขาบอกเป็นพลเมืองดี
เราบอกเราว่าสี่
เออแม่นเป๊ะเลย
เหรอ
เด็กคนนี้สี่ห้าขวบไม่เกิน
อ่า
นะครับพี่ผู้ชายคนนี้เพิ่งเตือนว่า
โอ้
เฮ้ยไอ้หนูตกน้ำนะจมนะลูกนะ
ระวังนะ
ผมผมขอดู ผมขอดูใหม่ก่อนดิ อ๋อคือสองคนนี้เป็นพลเมืองดีจะมาช่วยเด็ก เด็กน่าจะลงมาก่อน
พอแล้วพอแล้วขึ้นเลย
อ๋อแล้วผู้หญิงบอกว่าทำไมไม่ดูน้องล่ะปุ้ย ปุ้ยน่าจะเป็นเด็กอีกคนนึงที่โดนโดนตี
เมื่อกี้เห็นมาแล้วนึกว่าเอาลูกกลับไปแล้วเราก็เลยเรียกไปเมื่อกี้เนี่ยแล้วทำไมไม่ขึ้น เด็กมันที่กลัวที่มันตกน้ำตกใจไม่ผู้ใหญ่ด่ากูกี่รอบ
นี่ไง คนนี้น่าจะชื่อปุ้ยไหม ที่โดนตี เนี่ยเขาตีคนนี้
เอออย่าตีลูกอย่าตีลูก
ก็คือคนนี้ชื่อปุ้ยเป็นพี่ แล้วก็คนนี้คือเด็กที่ไปเก็บเหรียญในกระทงเหรอเป็นน้องใช่ไหม
กลับไปไม่เป็นไรไม่เป็นไรตกใจ
โอ้โห
ก็คือปุ้ยปุ้ยคนเป็นพี่นี่ที่โดนตีนี่เด็กอายุสี่ขวบเหรอ ปุ้ยหาปลาอยู่ เอาจริงนะ ถ้าถามผมผมรู้สึกว่าก็แม่ผมก็เลี้ยงผมแบบเนี้ย <laughs> ก็ถ้าถ้าสมมุติว่าถ้าสมมุติว่าผมปล่อยให้น้องผมไปทำแบบนั้นน่ะแม่ผมก็ตบผมเหมือนกัน <laughs> ผม เอออันนี้อันนี้ based on ตัวผมเองนะ ว่าแบบประสบการณ์ที่ผมโดนเลี้ยงมา คือถ้าแบบว่าแม่ผมบอกให้ผมแบบว่าดูน้องดีๆ แต่ว่าผมแบบปล่อยปละละเลย แล้วแม่ผมตบผมก็เออมันก็ make sense ละมั้ง
สำหรับแชทที่งงว่าใครผิดผมสรุปได้ว่าความผิดไอเสื้อขาวนะ ครับ
What the fuck
and at and at and at and
มันมีประเด็นอีกดูให้จบเหรออ๋อมีประเด็นอีกเหรออ่ะ
เมื่อกี้เธอได้ยินเสียงเด็กกี่ขวบเธอว่า
ผมนึกว่ามันมันเท่านี้ไง
เราบอกเราว่าสี่
เออแม่นเป๊ะเลย
เหรอ
เด็กคนนี้
แม่บ่วงก็คุยดีไม่ใช่เหรอบ่วงที่เคยคุยกัน คุณคุณได้ยินผมคุยกับแม่แบบไม่กี่ชั่วโมง คุณรู้ context ทั้งชีวิตของผมเลยเหรอ
สี่ห้าขวบไม่เกิน
อ่า
นะครับพี่ผู้ชายคนนี้เพิ่งเตือนว่า
โอ้
เฮ้ยไอ้หนูตกน้ำนะจมนะลูกนะพรว
ระวังนะ
ตกไปจริงๆครับร้องจ้าเลยคราวนี้
ตกใจอ่ะ
นี่แกคว้าดึงฟึบขึ้นมาได้นะโอ้ขอบคุณมากพี่แต่เหตุการณ์ต่อไปเลย
ใช่
โอ
ครับ
้
พี่สาวโดนแม่ตีซะ
เรื่องตกน้ำแล้วเป็นเรื่องเล็กไปเลยอ่ะ
โอ้โหนี่ครับเกิดขึ้นตรงนะ
เรื่องตกน้ำเป็นเรื่องเล็กไปเลย ผมว่าเรื่องตกน้ำอะเรื่องใหญ่โดนแม่ตีอะเรื่องเล็ก โดนแม่ตีเนี่ยแม่แม่ตบหน้าเนี่ยมันไม่ถึงตายมันอย่างมากก็แก้มแดงเรื่องตกน้ำเนี่ยแม่งจมน้ำจมน้ำตายได้ <laughs> คือ คือผมไม่ได้จะบอกว่าแม่ตีลูกเนี่ยแม่งเป็นเรื่องที่ถูกต้องหรือสมควรนะเว้ยแต่ว่าเรื่องตกน้ำเป็นเรื่องเล็กไปเลยนะ ผมว่าอันนี้ลำดับผิดนะ อันนี้น่าจะลำดับผิดนะ โดนแม่ตีนี่เรื่องเล็กโคตรๆคอหักทำไง เฮ้ย คุณโดนตบ คุณโดนตบหัวหรือคุณโดนตบหน้าแล้วคอหักนี่คือแบบ
นักข่าวบ่นอะไรปรับความเร็ว สองจุดศูนย์ หน่อยดิบวง
ร่างกายคุณมันไม่น่าจะรับอะไรไหวแล้วบนโลกนี้คุณคุณโดนอะไรคุณก็ตายอ่ะ ถ้าสมมุติว่าแค่โดนตบแล้วคอหักอ่ะ เอาจริงๆนะ
วันลอยกระทงพอดีเลยตรงวัดสิงห์ริมคลองสนามชัยนะครับหรือว่าคลองด่านครับจอมทองกรุงเทพมหานครเจ้าของคลิปคือพี่เจ้าเขามีฉายานะสจหนึ่งศูนย์เก้าเขาเป็นยูทูบเบอร์สายแต่งรถแต่งมอไซค์แต่งมอไซค์อ่าอยู่แถวเอกชัยอ่ะไปลอยกระทงที่วัดครับแล้วเห็นเด็กผู้หญิงตัวนิดเดียวอ่ะนะเสื้อสีน้ำเงินอายุสี่ห้าขวบที่น้ำแข็งว่าปีนตลิ่งอยู่เอื้อมเอื้อมจะหยิบหยิบเหรียญในกระทงครับโอ้ยพลัดตกลงไปครับดีคว้าไว้แล้วดึง
อ๋อ
ขึ้นมาได้ สักพักครับมันก็มีผู้หญิงคนหนึ่งนะแม่นั่นแหละเดินจูงไอ้ตัวเล็กมาโวยวายโวยวายทำไมไม่เชื่อฟังโอ้โหโวยลั่นเลยนะเนี่ยบอกให้กลับให้กลับให้กลับจะมาเก็บเหรียญอยู่อีกเนี่ยจนเหมือนว่าเนี่ยจนแม่โดนด่าหลายครั้งแล้วหมายถึงหมายถึงคนโทษแถวนั้นนะนะ
ครับ
โอ้แล้วพี่สาวมาครับคุณผู้ชมฮะเดินมาจะบอกแม่ว่าเนี่ยน้องตกน้ำอย่างนั้นอย่างนี้ปรากฏว่าโดนซะพี่สาวฐานะ ฐาน ไม่ไม่ดูน้อง
อืม
เนี่ยครับโอ้แล้วคาดโทษด้วยนะบอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนพ่ออีกนั่น
อ๋อ
แม่ ปรากฏว่าคุณผู้ชมครับผู้หญิงคนนั้นไม่ได้พา เด็กทั้งสองกลับบ้านหรอกนะนะครับปล่อยให้นั่งอยู่ตรงนั้นน่ะอยู่ตรงวัดน่ะอ้าวแล้วแล้วเจ้าของคลิปทำไงพี่เจ้าทำไง
อ้าวสรุปว่าก็ยังไม่ได้กลับอยู่ดี
พี่เจ้า เอาบอกทิ้งได้ยังไงล่ะเข้าไปช่วยปลอบครับโอ้พี่นี่ใจดีจริงๆเอาผ้าห่มมาให้นะตกน้ำนี่หนาวใช่ไหมโอ้ยตัวเล็กลูกนะชวนคุยนะครับ ก็เด็กเด็กไร้เดียงสานะน้ำแข็งดอมคุณผู้ชม
อืม
แม่กลับไปแล้ว เนี่ยคุณน่าสงสาร
โอ้ เออ
แม่กลับไปแล้วนะแต่ว่าพ่อเนี่ยบอกว่าให้รออยู่ที่นี่ก่อนนะครับแม่ยังไงนะเพราะว่ากลับไปตอนนี้แม่จะตีอีกนี่ครับเด็กมันก็พูดตามภาษาเนาะให้
อ้าว
ครับ
พ่อมารับดีกว่าถ้างั้นแล้วคุณเจ้าพี่เจ้าทำไงพี่เจ้ารู้สึกว่าโอ้เป็นห่วงเด็กคนนี้จังเลยนะครับก็เลย สืบเรื่องสืบราวไปถามคนแถวนั้นครับจนรู้ว่าอ๋อบ้านบ้านนี้อยู่ตรงไหนก็ไปถามนะครับเพื่อนบ้านจนได้ความว่าผู้หญิงที่ เด็กทั้งคู่เรียกว่าแม่เนี่ย แท้จริงแล้วคือ
คือ
อาสะใภ้ครับ
อ้าวเหรอ
อ้าวเหรอ
คือเด็กทั้งคู่เนี่ยเป็นลูกของพี่สามีของเธอนะครับ
อ่า
อ๋อ
แล้ว
อาสะพ้ายเออ
พี่ชายเนี่ย ไปอยู่เรือนจำ อ่าไปอยู่เรือนจำใช้คำนี้แล้วกัน
ครับ
เออ
นะครับแล้วก็ สามีของเธอเนี่ยก็ต้องเอาเด็กทั้งคู่เนี่ยมาเลี้ยงแทน
อืม
นี่ครับโอ้ชีวิตบ้านเนี่ยแล้วเพื่อนบ้านยังเล่าต่อเอาไหนๆมาแล้วฉันเล่าให้หมดฉันเล่าเล่า เด็กผู้หญิงสองคนนี้นะนะครับ เขาเอามาเลี้ยงแล้วมาใช้แรงงานบังคับไปขายน้ำส้มมั่ง
อ๋อ
นะขายไม่หมดก็โดนตีนะ
โอ้ย
ตีตีกี่ทีพี่
อืม
เหลือกี่ขวดตีเท่านั้น
เฮ้ย เหรอ?
เออเหลือกี่ขวดตีเท่านั้นนะครับแล้วถูกตีประจำอ่ะเลี้ยงแบบไหนพี่เขาเลี้ยงแบบไหนโอ้ยเลี้ยงแบบอดอดอยาก
อ้าว
ข้าวไม่ค่อยกินแล้วเด็กอ่ะ เด็กมันถึงเอาตังกระทงไงเข้าใจไหม
อ๋อ
มาเก็บตังค์จะได้ไปซื้ออะไรกิน
เด็กเออนี่ครับน่าสงสาร พี่เจ้าครับโอ้พี่เจ้านี่แกดีจริงๆนะ
เออ
พี่เจ้าเนี่ยไปไปถึงบ้านเลยนะไปคุยกับครอบครัวของเนี่ยของผู้หญิงเนี่ย
โอ้ แกตามจนจบเรื่องเลย
เออบอกอย่าทำเด็กอีกเลยนะเนี่ยหลังเกิดเหตุนะครับก็นะครับอ่าเด็กทั้งสองคนเนี่ยเห็น
ดูเด็กคนนี้ไว้โตมาเป็นเด็กเก็บกดแบบไอ้บ่วง คนที่มานั่งพิมพ์แบบว่าแซะคนอื่นในช่อง chat นี่มันไม่ใช่คนเก็บกดเลยเนาะคุณฐานันดรพ่อแม่เลี้ยงมายังไงถึงโตมาเป็นคนดีแบบนี้ครับช่วยแนะนำช่วยแนะนำวิธีการเลี้ยงลูกได้ไหมหรือว่าช่วยแนะนำได้ไหมว่าพ่อแม่คุณฐานันดรเลี้ยงคุณฐานันดรมายังไงถึงโตมาเป็นคนดีของสังคมแบบนี้ผมจะได้แบบว่าพอเข้าใจว่าพ่อแม่ที่ดีเขาเลี้ยงกันยังไง ยกยกตัวอย่างแบบว่าเขาเขาเขาแบบตามใจเขาไม่เคยตบตีอะไรอย่างงี้เนาะใช้คำพูดดีๆนะใช่ไหม
เห็นว่าไปอยู่กับย่าแล้วนะ
ไม่แต่อย่างนี้พี่เจ้าช่วยประสานต่อไหมหน่วยงานอะไรอย่างเงี้ยพม
ก็นั่นแหละพี่เจ้า
โตแบบนั่งกินนอนกินโอ้พ่อแม่เลี้ยงสบายถึงจะเป็นคนดีของสังคมผมพอเข้าใจละ
บอกอย่างนั้นไม่ทิ้งอ่ะเดี๋ยวจะประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับมาดูแลเด็กต่อไปนะครับ
อืม
ค่ะ
โอ้เนี่ยฮะเห็นไหมเรื่องมันมีที่มาที่ไปทำไมอ่ะทำไมเด็กต้องไปเก็บตังค์ในกระทง
ครับ
นะครับเพราะว่าเขาถูกบังคับให้ขายของขายของไม่หมดโดนตีเท่าขวดน้ำส้มที่เหลือ
ค่ะ
ข้าวก็ไม่ค่อยได้กินนี่ไง
นี่จากตกจากเรื่องตกน้ำกลายเป็นเรื่องความเป็นอยู่ของเด็กเลยอ่ะ
ใช่ เป็น
เหตุการณ์คุ้นๆนะครับ เหมือนที่สตรีมเมอร์น้ำดำกักขังแฟนสาวและสุนัขไว้ใช้เรียกยอดโด
เฮ้ยโอ้โห เอาตรงๆนะเรื่องนี้ผมฟังแล้วมันมีอย่างเดียวที่ไม่โอเคก็คือให้เด็กไปขายน้ำส้มแล้วพอขายไม่หมดแล้วก็ตีตามจำนวนขวดที่เหลืออันนั้นน่ะเป็นเรื่องเดียวที่ผมไม่โอเคแต่ว่าเรื่องอื่นเนี่ย ผมไม่รู้ข้อเท็จจริงว่าความจริงมันเป็นยังไงไงคือคุณเห็นบ้านเขาอะคุณก็พอจะรู้แล้วว่าฐานะของคนเลี้ยงอะเป็นยังไงแล้วจะบอกว่าเลี้ยงลูกแบบอดๆอยากๆอะคือคุณก็ไม่รู้ไงว่าจริงๆแล้วอะเขามีเงินหรือเปล่าจริงๆเขาอาจจะอดอยากทั้งครอบครัวนึกออกปะเขาอาจจะอดอยากทั้งครอบครัวใครจะไปรู้วะ ก็แต่เด็กบอกว่าเออกูไม่มีจะกินน่ะ งั้นก็มึงเลี้ยงไม่ดีแต่จริงๆคือตัวพ่อแม่ก็อาจจะอดอดอยากอยากผมก็ไม่รู้ส่วนเรื่องที่ว่ามันยังไม่ถึงอายุทำงานไงก็เออคุณอยู่ในครอบครัวที่แบบว่าสุขสบายคุณอยู่ในครอบครัวที่มีเงินแล้วมันก็พูดได้ครับคือถ้าคนที่มันแบบว่าแม่งไม่มีจะแดกจริงๆอ่ะแม่งไม่รู้จะทำอะไรอ่ะมันก็ต้องแบบใช้ทุกวิถีทางอ่ะคือผมไม่ได้อย่างที่บอกผมไม่ได้จะสนับสนุนนะแต่ผมพยายามจะทำความเข้าใจว่าเรื่องนี้มันมันตื้นลึกหนาบางมันเป็นยังไงมันไม่ใช่แค่แบบว่าเราฟังข่าวแล้วเราก็แบบเอาแค่แบบเนื้อผ้าข่าวคือสุดท้ายแล้วเราก็ไม่รู้ว่าข้างในจริงๆมันเป็นยังไงก็ เออเขาอาจจะเป็นแม่ที่แย่มากๆก็ได้ก็คือแบบว่าตีทุกวี่ทุกวันใช้อารมณ์แล้วก็แบบไม่ให้เด็กๆกินข้าวจริงๆก็ได้มันก็อาจจะเป็นอย่างนั้นแต่แต่ ผมอยากจะบอกว่าเราก็ไม่รู้ข้อเท็จจริงมันก็ไม่รู้อีกอย่างหนึ่งคือเขาก็ไม่ได้อยากจะมีลูกแต่ว่าเป็นลูกของพี่ชายที่ติดคุกไปแล้วนึกออกใช่ไหมคือบางคนก็อาจจะบอกว่าเออมันมึงปั๊มลูกออกมาแล้วมึงเลี้ยงไม่ได้แต่ในกรณีนี้คือเขาไม่ได้อยากจะเลี้ยงด้วยแต่ว่าพี่ชายติดคุกไปแล้วแล้วแบบเออเขาก็เอามาเลี้ยงอะไรแบบเนี้ยมันก็นะก็ไม่รู้ยังไง แล้วสรุปแล้วแม่หายไปไหนเอาก็พี่ชายเขาก็อาจจะเลิกกับแม่ไปตั้งแต่แรกแม่ก็ไม่อยู่ใน picture ตั้งแต่แรกแล้วมันก็อาจจะเป็นอย่างนั้นน่ะ